สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพิเศษ ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ กับดิฉัน ดร.จริยาสอมยุรา ผู้ดำเนินรายการ จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง 30 นาทีโดยประมาณนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่อบอุ่นหัวใจ นั่นก็คือ ความสุขจากการให้ค่ะ ในเทศกาลแห่งการแบ่งปันและความรักนี้นะคะเมื่อเราพูดถึงคริสต์มาส หลายคนอาจจะนึกถึงการแลกของขวัญ การรวมตัวของครอบครัว หรือแม้แต่การตกแต่งบ้านด้วยไฟระยิบระยับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังที่สำคัญมากไปกว่านั้น ที่คริสต์มาสต้องการที่จะบอกเรา สิ่งนั้นก็คือความสุขจากการให้ค่ะ การให้ในเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะคุณผู้ฟังไม่ได้หมายถึงแค่การให้ของขวัญ แต่ยังหมายถึงการให้เวลาให้ความรักและความเมตตาต่อคนรอบข้างอีกด้วยค่ะ ในเรื่องของการให้ความรักและความเมตตานั้น คุณผู้ฟังคะ คริสต์มาสเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งค่ะ ในการที่เราจะมอบความรักและความเมตตาและการใส่ใจให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูง หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่ต้องการกำลังใจ การให้กำลังใจและการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้วันคริสต์มาสเป็นวันที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีเรื่องเล่าและข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการให้ที่อยากจะมอบให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
เสียงเพลงดังประสานเครื่องดนตรี วันนี้เป็นวันสดใส เมื่อมีเธอและฉันยิ้มให้กัน ความรักเติมเต็มทุกหัวใจ คริสต์มาสคือวันแสนจะพิเศษเมื่อหัวใจพบความหมาย พระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ร่วมยินดีฉลองเพราะพระองค์ความทุกข์กังวลสลาย เพราะพระองค์มอบรักที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครมอบให้ได้คริสต์มาสคือความหวังของหัวใจอยากให้ทุกคนได้รู้พระเยซูได้ลงมาเกิดเพื่อเรา ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามารักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ ข่าวดีที่แสนสำคัญวันนี้ยิ่งกว่าสิ่งไหนคือรักของพระองค์พร้อมให้ทุกคนแค่เพียงเข้ามารับไป เนื้อเสียงเพลงงานเลี้ยงและผู้คนคือรักที่มาจากฟ้า พระเยซูคือของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้เรามารักที่มีความหมายเพื่อทุกคนวันนี้ไม่ต้องตามหา ให้ความรักพระองค์เข้ามาในหัวใจ อ๋อ พระองค์คือเหตุผลที่มีวันนี้
คุณผู้ฟังคะ คริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุข และการแบ่งปันที่มีความสำคัญมากค่ะ ในหลายๆวัฒนธรรม โดยเฉพาะในสังคมคริสตชนนะคะ วันคริสต์มาสของทุกปีคือวันที่ 25 ธันวาคมค่ะ คริสต์มาสไม่เพียงเป็นวันที่เฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นะคะ แต่ยังเป็นวันที่ส่งเสริมให้ผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับการให้อีกด้วยค่ะ จากที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ การให้ความรักและความเมตตา ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการให้ค่ะ คนส่วนมากมักจะให้ทรัพย์สินเงินทองหรือของขวัญ การให้ของขวัญในวันคริสต์มาสเป็นสิ่งที่นิยมทำกันทั่วโลกค่ะคุณผู้ฟัง ของขวัญนนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่แสดงถึงความคิดถึงและความใส่ใจ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการให้ที่ไม่จำเป็นต้องมีมูลค่าสูง แต่สื่อถึงความจริงใจและความหมายได้อย่างลึกซึ้งค่ะ และก็มีรูปแบบของการให้ที่ดีที่มีคุณค่า ซึ่งหลายต่อหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ นั่นก็คือการให้เวลาค่ะ บางครั้งการให้สิ่งที่มีค่าที่สุดอาจจะไม่ใช่ของขวัญ แต่เป็นเวลาที่เราใช้กับคนที่เรารักและห่วงใย ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส หลายคนเลือกที่จะใช้เวลาร่วมกับครอบครัวอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารด้วยกัน การพูดคุย หรือการทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถสร้างความทรงจำที่อบอุ่นและมีค่าได้มากมายค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คริสต์มาสปีนี้ คุณผู้ฟังจะใช้เวลากับใคร แต่ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใคร เป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง คนรัก คนที่กำลังคบหาพูดคุยดูใจกันอยู่ หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ฟัง มีช่วงเวลาที่ดีๆ ให้แก่กันและกันค่ะ
ในเวลาที่ใจเธอแตกสลายและมองไม่เห็นใคร เหมือนไม่มีคนใดจะหยุดฟังเธอเลยสักคน แต่รู้ไหมมีใครได้ยินทุกอย่างที่ใจของเธอคิดกังวล ยังมีคนบางคนเป็นห่วงเป็นใยเธอมากมาย รู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้ เขาอยู่ไม่ไกลทำไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียว อยากให้รู้ทุกครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอ แค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู มีเรื่องราวมากมายไม่อาจระบายให้ใครได้รับฟัง เพียงเธออธิษฐานทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ ให้ความรักที่แสนงดงามช่วยเปลี่ยนคำคืนให้เป็นเหมือนวันใหม่ เพียงแค่เธอวางใจทุกอย่างฝากไว้กับพระองค์ รู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้เขาอยู่ไม่ไกล เพื่อไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียว อยากให้รู้ทุกครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอ แค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู อยากให้รู้ทุกครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอ แค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักที่ไม่เหมือนรัก ของใคร ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู
คุณผู้ฟังคะ หลายคนใช้เทศกาลคริสต์มาส เป็นโอกาสในการบริจาคเงินของใช้หรือแม้แต่เวลาก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าผู้สูงอายุผู้พิการหรือแม้แต่ผู้ที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจซึ่งการให้เหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงความเมตตาและความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ และนี่ก็คือการให้เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสค่ะช่วงนี้ไปฟังข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการให้นะคะในประเด็นเรื่องราวของการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะก็ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของคุณเมธาพรหรือน้องกี้นะคะซึ่งเป็นพนักงานทำงานด้านธุรการค่ะน้องกี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นและในช่วงคริสต์มาสนี้เธอก็มีแผนงานที่จะไปแจกของขวัญและของใช้ที่จำเป็นให้กับคนไร้บ้านแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับมานะคะแต่เธอก็เชื่อว่าสิ่งที่เธอจะได้รับก็คือความรู้สึกอบอุ่นใจและความสุขที่ไม่มีคำอธิบายได้ค่ะ
ที่หนูคิดและวางแผนไว้กับเพื่อนๆที่คริสตจักรนะคะ ก็จะออกไปตามชุมชนผู้ด้อยโอกาส อย่างเช่นคนไร้บ้าน นอนอยู่ตามถนนบ้าง อยากให้ปีนี้เป็นปีที่พิเศษสำหรับพวกเขาค่ะ จะนำของขวัญไปแจก เตรียมไว้ประมาณ 20 ชุด ซึ่งเป็นของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ หนูก็ทำทุกปีแต่เปลี่ยนกลุ่มที่จะให้ ทำแล้วมีความสุขหนูขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นพระพรแก่ผู้อื่นค่ะ
คุณผู้ฟังคะ การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สอนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การได้แบ่งปันและเห็นความสุขของผู้อื่นค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับการเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเรา กับคำกล่าวที่ว่าการให้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรคะ ซึ่งก็เป็นความจริงที่ว่าในช่วงเวลาของคริสต์มาสหลายครอบครัวได้มีโอกาสกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง การให้ความรักและเวลาของเรากับครอบครัวจึงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมอบให้ได้ค่ะ เพราะเวลานั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ค่ะ บางครั้งการให้เวลากับคนในครอบครัว หรือการให้ความสนใจแก่เพื่อนสนิทก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าของขวัญที่มีราคาแพงนะคะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า บางทีการได้อยู่ร่วมกันและแบ่งปันช่วงเวลาดีๆด้วยกันนั้น ก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้วค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังข้อคิดดีๆจากคุณมงคล พนักงานทำงานทางด้านไอทีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการให้โดยการใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัวกันค่ะ
ครับสำหรับปีนี้นะครับผมตั้งใจที่จะกลับไปใช้เวลากับพ่อแม่นะครับแล้วก็ครอบครัวของผมที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเพราะช่วงเวลาที่ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่นะครับหาเวลาไปพักอยู่หลายๆวันไม่ได้เลยนะครับก็ต้องรีบกลับมาทำงานนะครับผมจะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับไปฝากพ่อกับแม่นะครับแล้วเราก็จะใช้เวลานะครับทำอาหารแล้วก็ทานอาหารด้วยกันนะครับเท่านี้นะครับผมว่าพ่อและแม่ของผมนะครับก็มีความสุขแล้วนะครับที่ได้เห็นลูกๆกลับไปเยี่ยมนะครับส่วนตัวผมนะครับแน่นอนนะครับก็มีความสุขครับผม
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองไม่ใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรั
คุณผู้ฟังคะ
ก
คริสต์มาสไม่เพียงแต่เป็นเทศกาลแห่งการให้การมอบของขวัญสิ่งดีๆให้แก่กันค่ะ คริสต์มาสยังเป็นเทศกาลที่จะมอบความรักความปรารถนาดีให้แก่กันและกันด้วย และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจและให้คำอธิษฐานค่ะ ช่วงคริสต์มาสการให้กำลังใจการอธิษฐานเพื่อผู้อื่น หรือการส่งข้อความเพื่อบอกถึงความปรารถนาดี ล้วนเป็นวิธีที่ง่าย แต่ลึกซึ้งในการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยค่ะสำหรับหลายๆคนที่กำลังประสบกับปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากของชีวิตนะคะ เทศกาลคริสต์มาสนี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการความหวังค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราหาโอกาสไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้า ช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการ การให้กำลังใจและคำพูดที่ดีก็คือการให้ความหวังและความอบอุ่นในใจของเขาค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งของการให้ค่ะ เรื่องของการมอบความหวังก็เป็นเรื่องของการให้เช่นกันนะคะคุณผู้ฟัง การมอบความหวังนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของค่ะ บางครั้งเพียงแค่การยิ้มให้กัน การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือการบอกว่าสู้ๆนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนวันธรรมดาของใครสักคนหนึ่ง ให้กลายเป็นวันพิเศษได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ฟังให้เรามาดูตัวอย่างของการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ นั่นก็คือการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงมอบชีวิตของพระองค์เพื่อเรา ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำล้วนแสดงออกถึงความรักและการให้ โดยไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนค่ะ เทศกาลคริสต์มาสนี้ จึงเป็นโอกาสให้เราระลึกถึงความรัก และการให้อันบริสุทธิ์ของพระองค์ และทำให้เรานึกถึงว่า ตัวเราเองนั้นก็สามารถเป็นผู้ให้ที่มีคุณค่าได้เช่นกันค่ะ
ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ทุกคนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสงประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้าเหมือนมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้าเหมือนมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรักพระคุณ และเมตตา
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความสุขจากการให้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจจากมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการให้ในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรักความหวัง ให้เวลาให้คำอธิษฐาน ให้กำลังใจ หรือการแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆแก่คนรอบข้าง วันนี้หมดเวลาของรายการพิเศษคริสต์มาสความสุขจากการให้แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับฟังรายการกระทั่งจนจบรายการ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการที่จะรู้เรื่องราวของวันคริสต์มาสเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะรู้เรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เพิ่มมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือสะดวกโทรศัพท์มาได้ค่ะที่หมายเลข 053-242-654 ส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ ทีมงานเสียงสันติมีหนังสือที่มีความหมายส่งไปให้คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือที่จะช่วยคุณผู้ฟังได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และมีสันติสุขอย่างที่คุณผู้ฟังไม่เคยพบมาก่อนเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ทุกจดหมายทุกข้อความทุกเสียงที่โทรเข้ามา ทางทีมงานมีของขวัญวันคริสต์มาสที่มีค่า และมีความหมายส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ และขอให้ปีนี้เป็นปีที่คุณผู้ฟังจะฉลองคริสต์มาสด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเรื่องราวดีๆในวันคริสต์มาสนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีค่ะ
ในวันที่โลกช่างว่างเปล่า
ในคืนที่ดูฉันเหน็บหนาวไม่มีแสงไฟ
ในวันที่โลกช่างโหดร้ายในวันที่จิตใจหวั่นไหว กับความมืดมน
แต่มีแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ ช่วยนำหนทางให้ก้าวเดินข้ามผ่าน
จนได้มาพบสิ่งที่สวยงามในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง
ในอุปสรรคที่เข้ามาในวันที่เจอกับปัญหา จะทำเช่นไร
แค่เพียงหลับตาอธิษฐาน
แค่เชื่อวางใจและฝากไว้
พระองค์ช่วยได้ เป็นดังแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ
ช่วยนำหนทาง
ให้ก้าวเดิ
ข้ามผ่านจนได้มาพบสิ่งที่สวยงาม ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราว ส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรัก